ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้ ก็คงเข้าเรื่องพระเวสสันดร ว่าสองตอนที่แล้วมา ต้องเล่าเหตุมาเสียก่อนเพราะไม่เช่นนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท ผู้รับฟังจะขาดข้อเท็จจริงไป เป็นว่าเรื่องสันดรตนนี้ท่านให้นามว่ากันทศพร แต่เรื่องกันกันนี้จะบอกต่อไปหรือไม่บอกก็ไม่ทราบ ว่าถือว่ามีความไม่จำเป็น เป็นนั้นว่าวันนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงได้สดับเสียงพระคุยกันปรารภเรื่องผลโปกรพัดแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ถ้าหากว่าพระองค์จะทรงโปรดตรัสเรื่องเวทพระเวสสันดรชาดก สมเด็จพระบรมสุคตจึงได้ทรงเสด็จจากพระมหาวิหาร ไปสู่ณที่นั้นเมื่อบรรดาพระสงฆ์ปูอัฐนะสวาย องค์สมเด็จพระจอมไตรได้ทรงประทับนั่งแล้วก็ถามว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย เวลานี้เธอสนทนากันในเรื่องอะไร บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรถึงความมหัศจรรย์ ที่องค์สมเด็จพระทรงทันแสดงพระธรรมเทศนาโปรดหมู่พระประยุรญาติ ในที่สุดบรรดาฝนโปกกระพัดก็ตกลงมาเป็นของอัศจรรย์ ในตอนนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันได้ทรงตรัสว่าการที่ตถาคตมีบารมีเต็มแล้ว และก็สามารถทำฝนให้โปกกระพัดตกมาได้นี้เป็นของไม่อัศจรรย์ สิ่งที่อัศจรรย์ก็คือว่าในสมัยที่ตถาคตนั้นมีบารมีไม่เต็ม ยังบำเพ็ญบารมีอยู่สามารถทำฝนปกกระพัดให้ตกลงมาได้นี่จึงเป็นของอัศจรรย์ ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา ตรัสอย่างนี้แล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงนิ่งอยู่ บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงได้กราบทูลในองค์สมเด็จพระบรมครู ตรัสความเป็นมาในเรื่องนั้นสมเด็จพระพักวันจึงได้นำมาเรื่องเรื่องเล่าเรื่องพระเวสสันดรชาดกต่อไป พระองค์ได้ทรงเริ่มเรื่องว่าในกาลครั้งหนึ่ง ยังมีพระราชาองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าศรีวิราชบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอปกครองเมืองมีนามว่า เมืองเชษกุดร มีพระราชโอรสนามว่าสนชัย แหมรู้สึกว่าตอนนี้จะไม่เข้าต้นเสียแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเอาละใช้ได้ เมื่อเจ้ากรุงสนชัยราชกุมารทรงเจริญวัยพระราชบิดา ได้อภิเษกสมรสกับพระราชธิดาของกษัตริย์มัทราชพระนามว่าผุสดี และก็ยกราชสมบัติให้ครอบครองเป็นพระเจ้าพระพ่อครอบครองนะ พระเจ้าสนชัยมีพระนางผุสดีเป็นเอกอัครมเหสี ครองกรุงครองกรุงกุเชดรต่อมา อันนี้ตอนนี้ท่านก็มาเล่าเรื่องของประวัติของพระนางผุสดี ว่าทำไมพระนางผุสดีจึงชื่อว่าผุสดี และว่าทำไมพระนางผุสดีจึงจะเป็นพระพุทธเป็นพระพุทธมารดา เพราะว่าท่านผุสดีองค์นี้นามมาภายหลังมีนามว่า พระนางสิริมหามายาราชเทวี ตอนนี้หนังสือได้ขึ้นต้นเอางง เนี่ยโดยมากถ้าไม่เคยขึ้นตามบาลีก็งงๆเหมือนกัน เอาละว่ากันต่อไป เป็นนั้นว่าพระนางผุสดีนั้นมีเหตุการณ์ในอดีตชาติท่านกล่าวว่า ในสมัยของพระพุทธเจ้าองค์ก่อน ซึ่งมีนามว่าพระวิปัสสีทศพล พระนางได้ทรงถวายซึ่งกับสักการะบูชาและอธิษฐานขอพรไว้ ด้วยกัน อธิษฐานขอพรไว้สิบประการด้วยกัน ซึ่งปรากฏว่าเป็นความจริงสมดังคำอธิษฐานมีเรื่องเล่าโดยย่อและพิสดารว่าดังนี้ แต่ความจริงการขอพรนี่เขามันต้องขอประทานอภัยท่านพุทธบริษัท หยิบหนังสือขึ้นมาก็มาอ่านเลย รู้สึกว่าท่านผู้เรียงหนังสือนี่เรียงเลอะไปเสียหน่อย พรสิบรายการนี้ไม่ได้ขอกับพระพุทธเจ้าท่านขอกับพระอินทร์ เป็นอะไรที่พูดมาแล้วเนี่ยขอผ่านไป รู้สึกว่าท่านผู้เขียนหนังสือนี่จะเป็นหัวสมัยใหม่เกินไปเสียแล้ว ริดรอนตัดทอนความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาก็เลวก็คิดว่าท่านเขียนถูกหยิบมาก็อ่านเลยเลยไม่ได้เรื่องกัน ตอนนี้เข้าเรื่องจริงๆนะที เอากันให้ถูก เป็นว่าอันในสมัยหนึ่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามวิปัสสีทศพล ในเวลานั้นมีพระราชาท่านหนึ่งมีนามว่าพันธุมราช ผู้ครองนครพันธุมวดีนคร แต่พระราชานี้ทรงมีพระราชธิดาอยู่สององค์ด้วยกัน บังเอิญก็มีกษัตริย์องค์หนึ่ง กษัตริย์อีกนครหนึ่ง ส่งของขวัญที่เราเรียกกันว่าเครื่องบรรณาการมาถวายพระเจ้า พันธุมราชสองสิ่งด้วยกัน ไอ้ของสองสิ่งนั้นที่เขาเขาให้เขามาถวายมา นั่นก็คือหนึ่งพวงมาลาทำได้ทองคำล้วนๆราคาประมาณหนึ่งแสนเหรียญสมัยนั้น แล้วก็จุนแก่นจันทร์ที่มีกลิ่นหอมมากก็ว่าราคามากเหมือนกัน พระเจ้าพันธุมราชจึงพระราชทานของทั้งสองอย่างนั้นคือประทานแก่นจันทร์ ให้แก่พระราชธิดาองค์ใหญ่ และก็พระราชทานพวงมาลาทองคำแก่พระราชธิดาองค์น้อย พระราชธิดาทั้งสองจึงได้มาดำริว่า ของทั้งสองอย่างนี้เราก็มีแล้วครบทุกอย่าง จุนแก่นจันทร์เราก็มี แล้วเครื่องทองคำของเราก็มี ถ้าเราจะเก็บไว้ใช้นี้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากเพราะของมีอยู่มาก จึงได้มาดำริว่าจำจะเราจะนำไปถวายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามวิปัสสี เพื่อหวังผลในชาติหน้าต่อไป สำหรับวิธีถวายนั้นพระราชธิดาองค์ใหญ่ ได้ทรงบดแก่นจันทร์ ให้เป็นผง หอมและเนื้อละเอียดบรรจุลงในพระอบทอง และก็นำไปถวายส่วนผงที่ยังเหลือก็นำไปโปรยปลายรอบๆบริเวณพระคันธกุฎี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงประทับ เพื่อมีกลิ่นหอมอดอวมเป็นที่ชื่นใจแก่คนทั่วไป เมื่อทรงทำอย่างนั้นแล้วจึงได้เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ถวายนมัสการแล้วจึงได้กราบทูลว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ผลแห่งการที่ข้าพระพุทธเจ้าถวายจุลแก่นจันทร์แก่พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดี และจุลแก่นจันทร์ส่วนที่เหลือนี้โปรยปลายโปรยปลายไปในมหาวิหารก็ดี ทำความชื่นใจให้คนที่มาสดับพระธรรมเทศนาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นพระมารดา ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งต่อไปในการข้างหน้าด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ตั้งสุตวาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าวิปัสสีทศพล เมื่อสดับถ้อยคำของนางผู้เป็นพี่ กล่าวดังพระตั้งมโนเป็นทานปรารถนาอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงตรวจอยู่ด้วยอำนาจพระพุทธญาณก็ทรงทราบ ว่าต่อไปในการข้างหน้านางนี้จะได้เป็นมารดาของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเพียงซึ่งมีนามว่าพระสมณโคดม และพระนางเองจะมีพระนามว่าสิริมหามายาราชเทวี เมื่อทรงทราบแล้วองค์สมเด็จพระชินสีจึงได้ทรงตรัสให้ทราบพระนางก็ดีใจ ถวายบังคมลากลับ ฝ่ายพระราชธิดาองค์น้อยเมื่อถวายพวงมาลัยทองคำก็ได้ทรงจ้างตั้งจิตอธิษฐานว่าอาศัยที่หม่อมฉัน ได้นำทองคำพวงมาลัยทองคำมาถวายพระองค์นี้ แม้หาว่าชาติหน้าจะพึงมีไซ ได้เกิดไปชาติใดฉันใดก็ตามที ขอบุญบารมีนี้ได้โปรดให้ข้าพระพุทธเจ้ามีเครื่องประดับอกไม่ได้ขาด เป็นอองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก็ให้สาธุการ หลังจากนั้นมาพระนางทั้งสองพระราชบิดาพระราชมารดาและพระพุทธเจ้า การล่วงมาพระพุทธเจ้าองค์นั้นก็นิพพาน พระนางทั้งสองก็ตายท่องเที่ยวไปในสวรรค์ชั้นเทวโลก ก็ปรากฏว่ามาถึงกับนี้ที่องค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากุกุสันโธ ทรงอุบัติขึ้นในโลกพระนางทั้งสองก็ลงมาเกิดจากฟ้าจากสวรรค์ ลงมาเกิดเป็นลูกสาวพระเจ้ากิงกีราชบรมกษัตริย์ ต่อมาพระนางผู้เป็นน้องผู้ถวายพวงมาลัยก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามวิปัสสีทศพล ปรากฏว่าพระนางฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลแล้วบรรลุอรหัตผลนิพพานในชาตินั้น สำหรับท่านผู้พี่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปนะธิดาองค์ใหญ่นะ ตายจากชาตินั้นแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ไปเป็นชายาของพระอินทร์ ไปเกิดบนสวรรค์นะมีร่างกายหอมเหมือนกับกลิ่นจันทร์ ได้เป็นเอกอัครมเหสีของท้าวสกะเทวราช เสวยความสุขอยู่ช้านาน ตอนสุดท้ายจวนจะหมดบุญวาสนาบารมี ท้าวโกสีย์จึงได้ตรัสเตือนว่าน้องนาง เธอจำเป็นจะต้องจุติไปเกิดในมนุษย์โลกแล้ว และหากว่าน้องนางจะมีความประสงค์อันใดก็ขอได้โปรด ขอมา พี่จะประทานพรให้ตามความปรารถนาของเธอ นี่เป็นอันว่าท่านมีบุญ มีบุญที่ทำไว้ในบรรดาท่านพุทธบริษัท แล้วท่านก็ประกาศว่าท่านต้องการเป็นพระพุทธมารดาของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง และการที่รอเป็นมารดาของพระเจ้านี่ต้องใช้เวลา ตอนนี้ก็มาเป็นชายาของพระอินทร์ก็ดีแล้วแต่ว่าวาสนาบารมีจะหมดคือขาดอายุจากการจะอยู่บนสวรรค์ จำเป็นที่จะต้องมาเกิดในมนุษย์โลก แต่ว่าอาศัยความดีที่บำเพ็ญบารมีมา ย่อมจะสามารถเลือกที่เกิดได้ตามอัธยาศัย และถ้าว่าต้องการอะไรที่ตั้งใจไว้ก็จะสำเร็จผล ฉะนั้นเมื่อพระนางทรงทราบ เมื่อพระอินทร์บอกเธออย่างนั้นนะ ถ้าพระอินทร์ยังได้กล่าวต่อไปว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทำบาปกรรมอะไรที่น่า เมื่อพระนางทรงทราบแล้วจึงได้กล่าวกับพระอินทร์ว่าหม่อมฉันได้ทำความชั่วเอาไว้อะไรไว้หรือ จึงจะต้องจุติจากแดนสวรรค์ไปเกิดในมนุษย์โลก ตอนนี้พระอินทร์ก็เห็นใจนาง จึงได้บอกว่าเธอไม่ได้ทำความชั่วไม่ใช่ว่าความชั่วจะต้องบันดาลให้เธอพ้นจากสวรรค์ดอกที่รัก แต่ว่าบุญบารมีของเธอที่จะอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกนี่มันหมดเพียงแค่นี้เอง เธอก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปเกิดในเมืองมนุษย์ ถ้าน้องนางมีความต้องการอะไรบ้างในสมัยที่จะไปเป็นมนุษย์จงบอกกับพี่ พี่จะให้พรทุกอย่างและจะหาทุกสิ่งทุกอย่างให้ตามความประสงค์ เมื่อพระนางทราบความจริงอย่างนั้นจึงได้ขอพรกับพระอินทร์ พรที่พระนางต้องการนั้นเป็นพรสิบประการด้วยกัน เอหนึ่ง เมื่อหม่อมฉันไปเกิดเป็นมนุษย์ ขอให้ในตาของหม่อมฉันนี่ดำเหมือนกับเป็นประกายเหมือนกับเนื้อทรายฉะนั้น นี่หมายความว่าผู้หญิงเนี่ยต้องการสวย เป็นนั้นว่าเธอต้องการให้ตาสวยพระอินทร์ก็รับคำว่าได้การต้องการอย่างนั้นให้ได้ไม่เกินวิสัยของพี่ และพระนางก็ขอพรข้อที่สองต่อไป ว่าข้อที่สองนี้หม่อมฉันขอให้ขนคิ้วของหม่อมฉันนี่ดำสนิท นะแล้วก็โก่งมีความงามไม่ต้องมีการตกแต่ง พระอินทร์ท่านก็ยอมรับว่าสิ่งนี้ได้พี่จะบันดาลให้เพราะไม่เกินวิสัย และข้อที่สามพระนางกล่าวว่าขอให้ฉันหม่อมฉันมีนามมีชื่อว่าผุสดี นี่ความจริงเวลานี้ท่านก็ชื่อผุสดี เวลาที่ไปเกิดเป็นลูกของพระเจ้ากิงกีราชก็มีนามว่าผุสดี เป็นนั้นว่าแม้แต่ชื่อนี้ท่านก็ต้องการ พระอินทร์ก็ทรงประทานบอกได้สิ่งนี้จะประทานให้จะให้เขาก็หนานนามว่าผุสดีตามความต้องการ นี่ขอพรข้อที่สี่ ขอมีพระโอรสมีน้ำใจดี รักการบริจาคทานยิ่งกว่าชีวิต พระอินทร์ก็คิดว่าสิ่งนี้ไม่เกินวิสัยท่านก็ให้พรว่าได้ จะหาให้ตามความประสงค์ นี่พรที่ห้าท่านท่านขอว่าเมื่อเวลาที่ตั้งครรภ์ ก็ขอใยครรภ์นี่นูนนะ นูนออกมาเหมือนกับสตรีอื่นทั่วไป ให้มีร่างกายเหมือนกับคนปกติ อ่าพรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน เป็นนั้นว่าพรอันนี้พระอินทร์ก็ทรงรับ ว่าได้ นี่ก็ขอพรข้อที่หกต่อไปว่าขอให้ถันทั้งสองนี่หย่อนยาน แม้นี่มาเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่ที่ว่าพรเป็นขอใหญ่ขอแบบผู้หญิง เป็นอันว่าพระอินทร์ก็ยอมรับว่าอย่างนี้ไม่เกินวิสัยของพี่พี่ให้ได้ นี่สำหรับพรข้อที่เจ็ด ท่านขอว่าอย่าให้มีผมงอกแม้แต่เส้นเดียวโอ้เอาเรื่องจริงๆนะเนี่ย ขอให้มีผมดำสนิทขึ้นเยื่อผมงอกสักเส้นเดียวก็จงอย่ามีกับหม่อมฉันในสมัยที่เกิดเป็นมนุษย์จะมีอายุสักเท่าไหร่ก็ตามทีขอผมนี้จงดำสนิท ท่านก็ยอมรับ ไม่ว่าต่อไปท่านบอกว่าขอพรที่แปด ข้อที่แปดก็คือว่าอย่าให้ร่างกายแปดเปื้อนไปด้วยธุลีละอองใดๆโอ้นี่ยากจริงๆนะ ไอ้คำว่าร่างกายไม่แปดเปื้อนไปด้วยละอองธุลีใดๆเนี่ยก็หมายความให้มีผิวพรรณผุดผ่อง ไม่มีไฝไม่มีฝ้าไม่มีปานไม่มีสิวไม่มีขี้แมลงวันไม่มีอะไรทั้งหมด ให้ปรากฏว่าเป็นผิวที่สะอาดเป็นที่น่ารักกับบุคคลทั่วไป เป็นอันว่าท้าวโกสีสกราชทั้งหรือว่าที่เรียกว่าท้าวศาสนัย ก็ยอมรับว่าพรข้อที่แปดนี้พี่ให้ได้ตามความประสงค์ ท่านก็ขอต่อไปว่าขอพรที่เก้า ว่าไม่เกิดเป็นคนและให้มีอำนาจสามารถจะปลดเปลื้องคนโทษที่ถึงประหารชีวิตให้พ้นจากโทษได้ พระอินทร์ก็ทรงรับว่าได้สิ่งนี้ไม่เกินวิสัย ต่อไปท่านก็ขอพรที่สิบ ว่าขอให้ได้เป็นเอกอัครมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินในแคว้นศรีวี พระอินทร์ก็ทรงพระราชทานว่าอันนี้ได้ไม่เกินวิสัย เป็นอันว่าพระนางขอพรทั้งสิบประการนี้แล้วไซ พระอินทร์ก็รับได้ทุกอย่างพระนางก็จุติจากสวรรค์ลงมาสู่เมืองมนุษย์ ได้ความจะตอนนี้ที่ว่าการที่ที่เรียกว่าทศพรทศพรคือพรสิบประการก็จบ แต่ว่าการบันทึกเสียงหรือว่าการพูดในที่นี้ไม่จำเป็นต้องจบ ตามกัน ตอนนี้เป็นเรื่องของการหิมพานต์ ท่านกล่าวว่าเมื่อพระนางผุสดีเทพธิดา ได้รับพรสิบรายการจากพระอินทร์แล้วก็จุติจากสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ ถือปฏิสนธิในครรภ์ของมเหสีของพระเจ้ามัทราช เมื่อออกคลอดออกมาแล้วจึงได้มีนามว่าผุสดีตามที่ขอไว้ พอมีพระชนอายุได้สิบหกปี ก็พอดีมีพระเจ้าศรีวิราชแห่งนครเชกุดร ทรงส่งทูตมาสู่ขอให้เป็นมเหสีของพระเจ้ากรุงสุนนักเจ้า เป็นมเหสีของสนชัยราชกุมารตอนนี้ยังเป็นลูกชายเขาอยู่ ให้เป็นมเหสีของสนชัยกุมาร เมื่อสนชัยกุมารได้เป็นกษัตริย์สืบสันตติวงศ์ต่อมาจากพระราชบิดา ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเอกอัครมเหสีเป็นยอดนารีแห่งเมืองเชกุดร เป็นนั้นว่าพรทั้งสองประการนี้ท่านได้ครบถ้วน แต่กายหรือว่าร่างกายก็ได้เมื่อนางพระนางผุสดีได้เป็นเอกอัครมเหสีพระเจ้ากรุง เชกุดรในพระศรีวีแล้ว ก็เป็นว่าพรสิบประการนั้นสำเร็จ สมได้การทั้งเก้าอย่าง คือว่ามีรูปร่างหน้าตาสดสวยอะไรต่ออะไรก็ได้หมดครบเวลาตั้งครรภ์ก็ไม่ไม่นูน ก็ยังมีอีกประการเดียวก็คือประการที่สี่ ที่ขอให้มีพระราชโอรสมีน้ำใจดี รักการบริจาคทานยิ่งกว่าชีวิต พระอินทร์จึงได้นั่งคิดว่าเอ๊ะ พรข้อนี้จะครบสิบนี่จะเอาใครไปเกิดดีเนาะ และมีเทวดาองค์ไหนบ้างที่จะมีจิตใจประกอบด้วยทานการกุศล ถือการให้ทานยิ่งกว่ารักการให้ทานยิ่งกว่าชีวิตของตน จึงได้คิดว่าหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ ที่อยู่ที่ชั้นดุสิต จะต้องบำเพ็ญกรณียกิจให้เต็มยังมีอยู่ และต่อไปจะได้ตรัสเป็นองค์สมเด็จพระบรมครูคือพระพุทธเจ้า และสำหรับพระเทพบุตรองค์นั้นก็มีบุญบารมีใกล้เคียงที่จะเต็ม ถ้าไปบำเพ็ญบารมีชาตินี้ชาติเดียวก็จะมีบารมีเต็มต่อไปก็จะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นท่านจึงตั้งใจไปอาราธนาหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ ในตอนนี้ให้นามสันตุสิตะเทพบุตรคือว่าไม่มีชื่อจริงๆ ไม่ได้บอกชื่อตรงๆบอกว่าเทพบุตรที่ชั้นดุสิตน่ะเพ่นเป็นหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ ให้ลงมาจุติถือปฏิสนธิในในครรภ์ของพระนาง พอพระนางทรงแพ้พระครรภ์ก็มีความประสงค์ที่จะบริจาคทานเป็นกำลังอ่านี่เป็นกำลังของเด็กนะ เด็กที่มีบุญลงมาเกิดในครรภ์ของบุคคลใด ใจของแม่ก็อยากจะทำบุญ นี่ตามที่เขาบอกว่าถ้าเด็กคนใดมาจากพรหม เมื่อเวลาสู่ครรภ์มารดา มารดามีการแพ้ท้องอยากจะกินผลไม้เขาว่าอย่างนั้นนะจริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบ ถ้าเด็กคนใดมาจากสวรรค์ที่เวลามารดาตั้งครรภ์แพ้ท้องก็อยากจะกินของหวาน เด็กคนใดมาจากอบายภูมิเมื่อเวลาที่มารดาแพ้ท้องก็อยากจะกินของสดของขาว เขาว่าอย่างนี้จริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบ แต่ว่าสำหรับพระนางผุสดีนี่เวลาแพ้ท้อง ปรากฏว่าอยากจะให้ทานเป็นกำลังที่ต่างจากที่โบราณเขากล่าวไว้ จึงได้ขอให้สร้างโรงทานนะขอพระราชทานจากพระราชสวามี ว่าขอให้สร้างโรงทานขึ้นสักหกแห่งด้วยกัน คือที่ประตูพระนครทั้งสี่ นะแล้วก็ที่ประตูพระราชวังหนึ่ง รวมเป็นห้าแห่งด้วยกันหกเอาที่ไหนแล้วกลางพระนครอีกหนึ่งเอาเป็นหกคนแล้วกัน รวมเป็นหกแห่งด้วยกันแล้วก็บริจาคทานแก่คนยากจนเสมอมา จนถึงกำหนดทศมาสจะคลอดก็ทรงปรารถนาจะเสด็จทอดพระเนตรพระนคร พระราชาจึงตกแต่งพระนครเป็นการใหญ่ให้มีความสวยสดงดงามเพื่อความสบายใจของพระมเหสี ขณะที่พระนางทอดพระเนตรเสด็จทอดพระเนตรพระนครอยู่นั่นเอง ก็พอเสด็จถึงถนน เวสวิถี เวสวิถีนี่ก็แปลว่าถนนพ่อค้า ในที่บางแห่งก็แปลว่าตรอกพ่อค้า ก็ประสูติพระราชบุตรโดยกระทันหัน พระราชาทรงทราบทรงโสมนัสดีใจยิ่งนัก จึงตรัสให้ราชบุตร ถวายความรักษาอย่างเต็มที่พระราชพระราชพระราชพระญาติพระวงศ์ทั้งหลายจึงได้ขนานนามพระราชบุตรนี้ว่าเวสสันดร คำว่าเวสสันดรแปลว่าเกิดในระหว่างถนนของพ่อค้า ในวันเดียวกับที่พระเวสสันดรประสูตินั้นก็ปรากฏว่านางช้างตัวหนึ่งเหาะมา แล้วนำมาลูกช้างเผือกมาแล้วทิ้งไว้ในโรงช้าง ช้างเผือกตัวนี้เป็นเผือกล้วน ที่นับถือกันว่าเป็นมงคลหัตถีคือเป็นช้างที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง ประชาชนจึงให้ชื่อช้างตัวนี้ว่าช้างปัจจยนาคีน หรือปัจจยนาค แต่ความจริงตามพระบาลีที่กล่าวว่า ครั้นเมื่อพระเวสสันดรคลอดจากพระครรภ์พระมารดา ได้กล่าววาจากับพระมารดาว่าอมะข้าแต่แม่ มีพระราชทรัพย์อันใดบ้างไหม ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าหนึ่งพันข้าพเจ้าจะให้ทาน แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้ที่นำเอามาอ่านปรากฏว่าท่านตัดทิ้งไป เห็นจะเกิดความสงสัยว่าเด็กเกิดในวันนั้นจะพูดได้ยังไง อาจจะพูดไม่ได้ถ้าจะสงสัยแบบนี้ก็ได้ เพราะว่านานๆเข้ากำลังใจของคนก็เสื่อมลง การจะเชื่อพระพุทธเจ้าไปเสียทุกอย่างก็ไม่แน่ใจ ฉะนั้นจึงไม่กล้าจะพูดอะไรมากเกรงว่าจะเฝือจึงไม่กล่าวไว้อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับ ตอนนี้มองดูเวลาก็หมดพอดี ก็ยังขอยุติไว้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี